หมอกแฮง หมอกยังบ่หมดเลย 7 โมง วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุด ดูท้องฟ้าดิเพื่อนๆ มันเป็นไอ้นั่นอยู่ มีแต่ฝนนี่ หมอกฝน หมอกยังบ่จางอยู่ หมอกฝน ฝนตกเลยเมื่อวาน นกก็ได้ หลายคัก โอ้ย มีแฮงแล้วเพิ่น มันเป็นป่าเนาะ ทางนี้ มีป่าก็มีนก ธรรมชาติ บ้านนาหลง ดีแต่ว่ามีนกไปเบิ่ง เป็นธรรมชาติ เอ้า เอ้า โอ้ ไม่รู้ไสเนาะ ทางพุ้นอยากแจ่ม อยากแจ่ม แดด ตะเว็นสิออก บ้านสองหลังนี่บ่มีคนอยู่เด้ ต้นหญ้าขึ้น ต้นข้าวขว้าง โอ้ เสียดายบ้าน เฮ็ดดีๆ ใหม่ๆ คนก็บ่อยู่ ปล่อยให้บ้านเสียหาย ว่าล่ะ เจ้าของอยู่ไสบ่รู้คือกัน บ่มีไผรู้ <laughs> เฮ็ดแล้วเขาก็เอาไว้จั่งซี้เลย เพิ่นก็ขว้างเต็มเลย ที่แรกบ่มีเด้ ที่แรกอยู่ทางพี้ ทางพี้มีต้นเดียว นกก็สิคาบมา ใน ขึ้นเต็ม ทางนี้ก็เก็บก็เผาแหน่ <coughs> ขยะ สวยๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติ นกน้อย นกน้อยก็มี อาบแดด อาบแดดเด้ แดดยังบ่ออก เรื่องหลังคา มีทั้งสองฝั่ง หากิน เบิ่งคนหมาเห่าอิหยังเนาะ โอ้ นกน้อยตัวนั้นบ่ติงคิง คือบ่ติงคิง